สำบายดีพี่น้องอย่าฟ้าวก็นั่นกัน
บ่บ่เพิ่นบ่ พอยุทธเรารู้จักอยู่ดอกเราจับเบิ่งเราสิรู้โลด
ครับ
เว้ากันก่อนจั่งเอาไปเอามาอีพ่อก็ได้
โอ้ยบ่ต้องเว้าดอก ก็บอกอยู่ในคลิปอยู่
ว่าสิมีอันนั้นมาให้ว่าติเออเออสาธุ
อืม
อีพ่อได้หยังมาให้
ลงนะ
อ้ายชายอยู่นี่ติอยู่บ้านเราอยู่นี่ติ
โอ้โห
ก็เบิ่งตั้งแต่พู้นแหล้ววันที่14มกราคมตั้งแต่ขึ้นเวที
อืมตั้งแต่ลูกสาวมามื้อแรกก็เบิ่งมาฮอดเดี๋ยวนี้เลย
คลิปมันเด้งขึ้นมาเลย
แน่เฮ็ดงานหยังอยู่ตอนนั้นเอ้า
บ่ได้เฮ็ด กดโทรศัพท์เล่น
ก็ยังว่า
เบิ่งโทรศัพท์
อันอันโดยโดยปกติเราสิเบิ่งทั่วไปนี่แหม
เบิ่งพระ
เบิ่งพระด้วยกันแล้วนักร้องมันมาได้จั่งใดบัด
เบิ่งพระ
ขนคิงลุก
อันนี้โมเมนต์วัดระฆังหรอกเนาะ
จั่งซั้นแหล้ว ฮะ
โอ้ย วัดระฆังน่ะเนาะ
แม่นบ่เจ้าทีมคือบังผมเอง
บางขุนพรหมก็วัดบางขุนพรหมก็วัดระฆังอันเดียวกันเดะ
บ่ มันก็พิมพ์วัดระฆัง
เรามีอยู่สองวัดเดะ
นี่วัดระฆังสิ
เออหลวงหลวงปู่นี่มีอยู่สองมีอยู่สองวัดเดะครับเพิ่นสมเด็จวัดระฆังกับสมเด็จบางขุนพรหมอันเดียวกัน
อัน อันนี้พิมพ์
เออ
พิมพ์เอวัดระฆังเลยว่ะ
นี่วัดระฆังสิแค่ตาเป้าไว้ข้างหน้า
เออ
แต่บ่รู้
สมเด็จพุทธจารย์โตจะพิมพ์อยู่สองสองรุ่นคือคือ
นี่มาพี่ แมวคนละอัน
มีสองวัดนั่นอยู่
นี่เล่น บ่ได้เว้าเล่น
สิบบาท
อืมก็ปกติเราก็นั่งส่องพระส่องหยังประจำว่าติก็แล้วก็เบิ่ง
เออ เบิ่ง มักมักพระ
อืม
ใน YouTube นี่ก็สิเบิ่งแต่ YouTube อย่างเดียว
เบิ่ง เบิ่ง YouTube ตลอด
ตอนนี้
มันมีเหตุผลผมมีเต้าแบบนี้
บ่อันนี้เตรียมมาไว้ให้
ของฝากของฝากของต้อนน้องนุ่ง
อันแบบนี้ไหมที่เราวะ
ขอบคุณขอบคุณเด้อนี่ตั้งแต่เว้ากับคนคิงลุกพุ่นน่ะเพิ่นว่า มันเด้งขึ้นมาก็ได้เบิ่ง
บ่ คนมีเซนส์อยู่
เนาะคันคันนั้นเนี่ยมันจะเป็นได้บ่ซุเฮา
เบิ่งเด้อขนคิงลุกนะบ่บ่แม่นหนัง
เออมื้อแลงก็สิมา
เอาเบิ้งให้นะเป็นไงเบิ้งภาพเป็นอยู่หน้ารถน่ะ
ฮะ
อุ้ยบ่บ่
เบิ้งให้แบบ
ก็บ่ถึงกับนั่นว่าติ
บ่ค่อยบ่ค่อยหลับ
นั่นบ่
แต่ว่าสะสมของพวกนี้มันได้ตามบุญดอกมันบ่
บ่แม่นดอกเบิ้ง
ครับ
ได้เกี่ยวว่าสินั่นดอก
ให้เบิ้งให้ซื่อๆว่ามันแกบ่บ่ปลอมจังไดแบบงามจังไง
ผมบ่ได้มีปลอมมีแท้เดะผมอ้ายชายมาจั่งซี้ผมก็เก็บเก็บก็ขึ้นหิ้งขึ้นหิ้ง
ลองบ่ลองห้อยเบิ่งแล้วสิรู้จัก
งาม
ครับ
งามอยู่
เต้นไปลอง
สมส่องพระเซียนพระมา
ก็บ่แม่นเซียนมัก โอ๊ย แต่ก่อนก็กินเหล้าสูบยาเที่ยว
เซียนพระมักพระ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มามักหมอลำพู้นนะ
อันนี้อัน หลวงปู่ทวดองค์หนึงอยู่นั่น
หือ
แต่ว่าอันขึ้นจิตนี่มันจังใดบ่มันขึ้นนั่นเดียวอยู่หน้ารถ
เป็นเป็นเป็นดินติ
กินโลดจ้ะ
ไส
แล้ว
เนื้อผงสมเด็จหลวงพ่อแก้ว
บ่อั่น เพิ่นนั่นว่าซั่นดอก
เห็นไหมเราเบิ่งดูหน่อยคันเรา
แกะเบิ่งให้
ต้องผ่านไป
เพราะว่าเอาไว้ให้
ความบ้างอะไรเนี่ย
มันมีบ่าวต้น เอก เสี่ยนนท์กับพ่อเอก
เห็นกันจักคนแล้วบัดนี้
ทันได้เห็น
นั่นต้นอยู่หั้นทันนอน
ของคนที่ทำมากกว่าพูด
เอฟซี
อยู่ไสนอนไป
พรรคกล้าทำขอเสนอ
เอาพอ พอหยุดเรามีเส้นอยู่เราจับเบิ่งเรา
คนรุ่นใหม่ไฟแรง
เอาของดีมาให้
รู้จักดอก
อาทิตยาพงสมบัติ เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามคนพื้นที่รู้ปัญหาจริง กล้าคิดกล้าทำกล้ารับผิดชอบทำงานเพื่อบ้านเกิด
เข้าตาเจ้าบ่เบิ่งดู
ทางใครนะ
ไม่ทิ้งประชาชน
มาต้นมาต้นจะมาเลย
อาทิตยาคงสมบัติ เบอร์สามเบอร์สาม
ลงเรื่องเลยนะ
ฮ้วยเบอร์สามเบอร์สามมาจั่งใด
เบอร์สาม เป็นลูกสาวของนายสนั่น
๋
โอ้ยลูกกาบ่คือดอก
คงสมบัติอดีตประธานที่ปรึกษานายกอบจขอนแก่น
สู้สู้เบอร์ห้าบ่ได้ดอก
เออ
และตอน
ต้อง
กับหาผู้ใดละมองหันสีแดงติ
เจ้าบุญแล้วนะรับรอง รับรองจะต้องผิดหวังกี่วันด้วย
เอาอันแม่มุกดาเราย้ายค่ายติรอบนี้หรือย้ายลูก
สอบตกเด้อเขาบ่เอา
อืม เออ
บ่แม่นดอกครอบครัวมีตัวบ่ดี
เนาะ
บ่บ่ได้อยากเว้าคนในพื้นที่เขาสิรู้จักดีดอก
เอาสู้กันไปลุ้นกันไปแล้วแต่วาสนาไผมันละมองหันก็ได้
สู้ไอ้นั่นบ่ได้
พี่บ่นั่นอีหลีก็วาสนาลูกสาวเพีย
คุณแล้วได้เลยนะถนนจะปิดหมด
เซียนพระแต่ว่ามามาเบิ่งลูกสาวพุ่นน่ะ
สามปีอะเนาะเราจะได้เห็น
ครบรอบวันที่14มกรา
ผ่านมาแล้ว มันมีของดีตัวนี่สององค์
นั่น
ผมก็มักอันนั่นก็กันเกือนแหละมักอัน
มักสะสม
ศึกษาครับ สะสมพร้อม
สององค์มีเขาทาอยู่สององค์อยู่สององค์
เออรักษาไว้
ตาเดียวกันนั่นแหละ แน่นอนเด้อเรา
ไปติล่ะไปเอาไปผูกแขนมาให้พ่อเลาติล่ะ
เอาเอาไปผูกแขนหลวงปู่เสือ
โอ้ โหติ
ไว้แต่ติดเนี่ยติดโต
คันคันสงสัยเอาไปหลวงหลวงปู่เสือจับเด้อมีโอกาสแวะเห็นเล่าบ่
อ๋อบ่ได้สงสัยยากดอก เดี๋ยวกับเหรียญหลวงปู่เสือมา
จ้า
สวัสดีจ้าพ่อยุทธสวัสดีจ้า
แม่หวัดดีค่ะ
แม่ติ้งสบายดี
จ้า
เหมือนเดิม
จ้า
นั้นเออสามมื้อนี้
คือคือเขา
สามสามมื้อนี้มื้อสุดท้ายดิมื้อนี้
จ้า
แม่นแม่น
เอ้า
มามาลูกมามามา
มันสิพ่อจัดบ่ซ้ำนี่นะ
สนามหน่อย
เดี๋ยวเตรียมสนามพอดีแล้ว
เต็มสนามพอดีล่ะพ่อ
ได้อยู่หรอก
โอ้ย มันบ่เต็มแล้วบ่มีคนหม้องเขาแหละ
ตามตาม <laughs> ตามพื้นที่ล่ะพ่อ
เวเวทีถึงไสเอาเจ้าว่านี่เอานี่เอา
ไล่ไปโน่นเลยยี่สิบเจ็ด
แม่ติ้งมาเอาไอติม
เดี๋ยวจะรถ
พูดแล้วมันฮอดเสา
อันใดล่ะแม่
เอาเลยค่ะ เอาไปพอยุทธน้ำคุณอ่ะ
เสียงจาม
มาลุกปะอ่าแม่หืมพี่คิม
ค่ะ ขอบคุณสำหรับไอศกรีม อีแม่เลามา
จ้า ไป ไอติม
เล่นนำไอติม
เดี๋ยวมาเล่นสิมาเล่นน้ำได้แม่
จ้ะแม่อยู่นี่บ่
อยู่นี่เหรอบ้านอยู่หลังโรงพยาบาล
อ๋อ
บ้านอยู่หลังโรงพยาบาลไปลูกปะเห็นละ เดี๋ยวตอนเย็นมาใหม่
แม่เอาไฟผูกแขนนำพ่อยุทธบ่
เอาไปละ
ของหลวงปู่เสือ
อุ้ยเอามา
เสือ
เฒ่าเอาให้แม่เลานำแหน่
ลงบ่เป็นหยัง
พ่อยุทธ
ลงพ่อจัด
ครับปาก
เอานี่นี่นี่อันนี้ของแม่อันนี้ของหลาน
อืมขอบคุณค่ะ
แม่ค้าบ่มีหม้องฮอดขายของแล้วเขามาขายบ่ได้แล้วแม่ค้าข้างนอก เพราะว่าเขาเสียค่าที่
ไปเด้อของแม่บัดนี้
เอาของแม่ก่อนสิ
จ้า
อืม
เออแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อให้เงินทองเงินคำไหลมาเทมาเฝ้าห่างเฝ้ามี
สาธุพี่กินสาธุก่อนลูก ส
คร
ตั
า
บ
วตัวนี้นะลูก
ธุสาธุ อะ
นี่ของหลวงปู่ให้มา
คันคันในร่องเทศบาลจังเลย
นั่นแหล้ว ผู้ใดเขาก็ว่า เอาคือบ่เอาไปลงเทศบาลมันว่า
พื้นที่ดีติ
โอ้ยสนามฟุตบอลพุ่นแล้วกว้างพุ่นแล้วเนาะ
กว้างใหญ่กว่านี้สนามฟุตบอลแม่พ่อ
อืมจังตัดให้
มอง
สาธุก่อน
ลูกเด้อ
จ้ะสาธุก่อน
มองมองเขามาแหมเลี้ยวเลี้ยวไปก็สิเห็นตัว
เอาไปพอดีแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวเอาไปให้พ่อกับแม่พอดีนะคะไปให้น้อง
นั่นแหม มองสี่แยกนั่นแหม
ครับผมที่เรียกไงพุ่นน่ะถนนใหญ่พุ่นน่ะ
นี่ใกล้ๆนี่แม่พ่อนี่เลยโรงพยาบาลไปนี่
บ่เขามานี่ โรงพยาบาลมันมีสี่แยก
มันก็สิไกลงานเพิ่นติ
บ่บ่พอ500เมตรเนาะ
นั่นแล้วมันก็ไกลเนาะก็สิไกลแม่ค้านี่แหล้ว
แม่นแม่นขอนี่ได้ก็โรงเรียนก็ได้
อืม
คันเขาบ่ว่า
ก็สิไกลแม่ค้าไปขายน้ำนี่แหล้ว
โอ้ยมันบ่เกี่ยว
เฮาหาเฮาขึ้นไปจอดเทิงๆนี่อยู่ไหนรถพวกนี้สิได้ขึ้นไปเทิงๆเหรอ
ต้องไปขอเขาปิดถนนเส้นนี้เหรอ
ปิดแล้วครับนายอำเภอมาสั่งเองแล้ว
เอาไปขอไอ้นั่นมา ไอ้แนวกั้นมาจากเทศบาลให้เขาเจ้าติดต่อ
นี่เด้นี่เด้ นั่นนั่นนั่นทีมงาน
เอาขึ้นเหล็กกั้นมาวางเลย
เพิ่นมีประตูบ่ซั้น
หื
เพิ่นมีประตูปิดบ่
บ่บ่มีประตูเอาแผงอันนั้นของเทศบาลนะมีไฟมีหยังติด
บ่มี ก็รถซุมเฮานี่ล่ะขึ้นลงลังแล้วก็ลากมาพี่ลงให้เขามาอยู่ข้างล่างพี่
อืม
เฮาอยู่เทิงโน้น
ให้ให้เขาอยู่หันเลยปิดเลยนั่นนี่ปิดถนนเส้นนั้นเลย
ครับ
เอาแผงกั้นไป บอกทางอำเภอประสานเทศบาลเอาเหล็กกั้นเหล็กหยังไฟมามาติดป้าย
แล้วแล้ว นายอำเภอมาเองเด้อบ่นี่ใส่หมวกนายอำเภอเด้อเฒ่านี่ปลัดอาวุโสเด้นั่งอยู่
เออนั่นล่ะ
ติ
ไฟซุมื้อนี้ก็เก็บออกโลด
ผู้ใส่หมวกลงมาหาเฮาทีหลังใหญ่กว่าผู้นี้อีกเดะ
นั่นล่ะก็เก็บไปเพราะว่า
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
เพราะว่าห้องน้ำ
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง